สวัสดีทุกคน สวัสดีวันนี้นะคะ Ning ได้สั่งอันนี้พี่น้องทางออนไลน์เนาะ สั่งไอ้ติดฟิล์มกระจกพี่น้องเขามีอันนี้มาให้นี่ มันสามอันเนาะค่ะเนาะ มีไอ้นี่สามอัน ฟิล์มกระจกสามอันก็มีผ้าหรือเปล่า แล้วก็มีอันนี้ให้เนาะค่ะเนาะ ครั้งแรกที่ Ning ก็จะติดเองเลยพี่น้อง เพราะว่าทุกที่ Ning ก็จะให้เขาให้ร้านเขาตัดน่ะ <laughs> ให้ร้านเขาติดให้จ้ะ <laughs> ทุกคนมันก็จะมีเบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเนาะ อืม นี่ก็โทรศัพท์ โทรศัพท์ใหม่กิ๊กเลยนะคะ ทุกคน <laughs> ยังไม่ได้ลอกอันนี้ออกเลย ไหนเขาลอกยังไง นี่ ซื้อนานแล้วล่ะจ้ะ แต่ว่าไม่ได้ใช้สักที ใช่อยู่ ใช่ในไอ้พลาสติกมัน นี่พี่น้อง ลอกแผ่นอันนี้ออกเนาะ เขาบอกว่า เขาบอกว่ามันมีผ้าก่อน มันมีผ้าเช็ด เบอร์หนึ่งหรือเปล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะ น้ำแตก จะแก้ยากสักหน่อยด้วยพี่น้อง นี่ ผ้าเช็ดหน่อยนิดเดียว คือหน่อยเถอะล่ะพี่น้อง เห็นในคลิปเขาทำไมเขาใหญ่แท้ <laughs> ดูดิ <laughs> เช็ดฝุ่น ได้เช็ดฝุ่นก่อนจ้าทุกคน ครั้งแรกเลยพี่น้อง ติดได้ปะนะ อ่ะ เช็ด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  แล้วเขาก็มีไอเนี้ยแตะฝุ่นมา เบอร์สอง ก็เปิดจากแท้ เอา เอา อันนี้คือเบอร์สองอ่ะ เบอร์สองคือเบอร์มีอย่าง คือเป็นผ้าแห้ง เอาเป็นผ้าแห้ง เบอร์หนึ่งคือผ้าเปียกพี่น้อง
เบอร์สองอ่ะเขาให้
เบอร์สองเป็นผ้าแห้ง เอ้า ทำไมดูใน
อันที่หนึ่งเขาให้เช็ดหน้าจอโทรศัพท์
อืม
อันที่สองเขาให้ให้มันแห้ง
อืม เอาให้มันแห้ง โอเค ให้มันแห้งละ มาคะแนนกับมาลอกอันนี้เลยคน มันได้ปะเนี่ย ฮะ เอาอันนี้มันก็ติดอันเนี้ยฝั่ง โอ้ปัญญาอ่อนพี่น้องให้ดึงอันนี้ขึ้นมา <laughs> คือไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนาะอืม นี่แล้วก็ควมนามันเอาไอ้ทางกระดาษนี่ข้างล่างเอา งะงะงะพี่น้อง แล้วเขาก็ให้เล็งตรง ขอบมันนะคะ ให้ติดไปแต่ด้านบนลงไปด้านล่างเล็งให้มันตรงกระจกพะนะ อืมโอเคพี่น้อง ใช้นิ้วรีดไป อ่ะ ทำไมมันไม่มาทุกคน อืม อย่าให้มันเป็นฟองอากาศด้วยจ้ะเห็นไหมทุกคนเห็นไหมนี่ กาวมันก็จะไล่มาเรื่อยๆเนาะ อืม เห็นไหมทุกคนมันไล่ไปไล่ไปไล่ไป เย้ ก็อย่าให้มันเป็น อะไรนะคะทุกคน โอ้โหก็จะติดเปรี้ยวจักหน่อยหนึ่งนะเพราะว่า ตาขีดว่า <laughs> โอเคทุกคนก็ได้อยู่นะ นี่อ่ะมันเป็นตรงขอบนิดนึง นี่ นี่ทุกคนโอเค สวยงามมากเลยนะคะทุกคนจ๋า อืม ผ่านละ อันแรกก็จะง่ายอยู่ข้างโต๊ะใส่อันแรกก็ง่ายอยู่ดอกพี่น้องเพราะไอ้ถ้าเขาให้ลอกอะมันก็จะยากสักหน่อยเนาะนี่ก็ซื้ออันนี้มาได้นี่เคสพี่น้อง เคสโทรศัพท์ เคสโทรศัพท์ นี่ ใส่ไปจ้าพี่น้อง ใส่ยากแท้ อ่ะใส่ทางนี้ก่อน อืมมันคับอ่ะพี่น้องมันฟิต <laughs> นี่ได้แล้วอืมสวยงาม สีม่วงนี่ค่ะทุกคนบ๊ายบายสำเร็จสำเร็จ